ไฟฟ้า เป็นพลังงานที่สำคัญต่อโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นในการผลิต การส่ง การจำหน่าย โดยได้ถูกออกแบบมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญกับการนำศักยภาพของแหล่งพลังงานหมุนเวียนมาใช้ มีการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ฟาร์มกังหันลม และระบบไมโครกริด จะทำให้เพิ่มความน่าเชื่อถือและเสถียรภาพของระบบไฟฟ้า และความต้องการแหล่งพลังงานที่มั่นคง เชื่อถือได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาโครงข่ายไฟฟ้าหลักในภาวะฉุกเฉิน จากข้างต้น ผู้ฟังอาจสงสัยว่าระบบไมโครกริดคืออะไร วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารู้จักระบบไมโครกริดให้มากขึ้น เรียบเรียงโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ฉัตรชัย ศิริสัมพันธ์วงศ์ ระบบไมโครกริดคือระบบไฟฟ้าแรงดันต่ำหรือแรงดันระดับกลางที่มีขนาดเล็ก ซึ่งได้มีการรวมระบบผลิตไฟฟ้า โหลดไฟฟ้า ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ระบบกักเก็บพลังงาน และระบบควบคุมอัตโนมัติเข้าไว้ด้วยกัน ส่วนประกอบต่างๆที่กล่าวมาในข้างต้นจะสามารถทำงานสอดประสานกันเปรียบเสมือนเป็นระบบเดียว โดยทั่วไปแล้วระบบไมโครกริดจะเชื่อมต่ออยู่กับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก ในกรณีปกติ ระบบไมโครกริดจะทำหน้าที่บริหารจัดการการผลิตและการใช้ไฟฟ้าในระบบไมโครกริดให้เป็นไปอย่างเหมาะสม โดยเน้นการผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้งานเองภายในระบบไมโครกริดเป็นหลัก และใช้ระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลักเพื่อเสริมความมั่นคง นั่นคือมีการแลกเปลี่ยนไฟฟ้าส่วนเกินหรือส่วนขาดกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก อย่างไรก็ตามระบบไมโครกริดสามารถแยกตัวเป็นอิสระจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลักได้ในสภาวะที่จำเป็น กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าที่เป็นเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาระบบไมโครกริดมีอยู่ด้วยกันหลายกลุ่ม เช่น สถาบันการศึกษา สถาบันวิจัย โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย กลุ่มอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ ชุมชนที่อยู่นอกโครงข่ายไฟฟ้าหลัก ฐานทัพทางการทหาร ศูนย์ข้อมูล เทศบาล ชุมชนต่างๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ระบบไมโครกริดได้ถูกศึกษาและพัฒนาเพื่อนำไปใช้งานร่วมกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลักในประเทศที่พัฒนาแล้วหลายๆประเทศ เช่น ประเทศในทวีปยุโรป สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย เป็นต้น กรณีศึกษาว่าทำไมในต่างประเทศถึงมีความจำเป็นต้องใช้ระบบไมโครกริด เริ่มที่ประเทศแรกประเทศสหรัฐอเมริกา จากเหตุการณ์ไฟฟ้าขัดข้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศคริสตศักราช สองพันสาม ส่งผลให้บางพื้นที่ในประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาไม่ได้รับการจ่ายไฟฟ้าเป็นเวลานานกว่า สาม วัน และส่งผลกระทบต่อผู้ใช้ไฟฟ้าประมาณ ห้าสิบ ล้านคน โดยได้มีการประเมินไว้ว่าความเสียหายทางเศรษฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ดังกล่าวคิดเป็นมูลค่า เจ็ดถึงสิบ พันล้านเหรียญสหรัฐ นอกจากนี้ยังมีความเสียหายทางชีวิตและทรัพย์สินที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ดังกล่าวอีกด้วย ประเทศถัดมาคือประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นประสบภัยธรรมชาติร้ายแรงมาหลายครั้งในอดีต เดือนมีนาคม คริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด เมื่อเกิดขึ้นแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิ ระบบผลิตไฟฟ้าของประเทศญี่ปุ่นในภาคตะวันออกไม่สามารถใช้งานได้ ภายหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีความพยายามในการทำระบบไฟฟ้าของประเทศญี่ปุ่นในแต่ละพื้นที่มีความเป็นอิสระต่อกัน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือ เมืองไฮกาชิมัตสึชิมะ ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาล ภายใต้โครงการ แผนงานฟื้นคืนสภาพระดับชาติ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เสริมสร้างความมั่นคงให้กับเมืองต่างๆ ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติขนาดใหญ่ขึ้นในอนาคต โดยได้พัฒนาโครงข่ายระบบไมโครกริดที่มีความสามารถในการกระจายไฟฟ้าให้กับโหลดในระบบได้ถึงร้อยละ ยี่สิบห้า ซึ่งภายในระบบดังกล่าวประกอบด้วยระบบผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ และพลังงานแสงอาทิตย์ และระบบกักเก็บพลังงาน กลุ่มสหภาพยุโรป สหภาพยุโรปมีสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนสูงมาก โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สัดส่วนพลังงานหมุนเวียนในกลุ่มสหภาพยุโรปสูงถึงร้อยละ สามสิบ อีกประมาณร้อยละ สี่สิบห้า มาจากเชื้อเพลิงฟอสซิล และร้อยละ ยี่สิบห้า มาจากพลังงานนิวเคลียร์ โดยประเทศที่มีสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนสูงที่สุดในสหภาพยุโรปคือ ประเทศสวีเดน ประเทศสวีเดนมีสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนสูงกว่าร้อยละ ห้าสิบ จะเห็นได้ว่าทั้งสามประเทศที่กล่าวมานั้น ที่มาของการใช้ไมโครกริดนั้นมีความแตกต่างกัน แต่จะมีสิ่งที่เหมือนกันคือทุกประเทศต้องการเพิ่มความน่าเชื่อถือ และเพิ่มความเสถียรภาพให้กับระบบไฟฟ้า สำหรับประเทศไทย ระบบไมโครกริดถูกนำมาใช้สำหรับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นพื้นที่ปลายสายของระบบจำหน่ายของประเทศ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวมีปัญหาด้านคุณภาพไฟฟ้าและปัญหาด้านไฟฟ้าตกและดับบ่อย เนื่องจากได้รับการจ่ายไฟฟ้าห่างจากตัวสถานีจ่ายกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการติดตั้งต้นแบบระบบไมโครกริดสำหรับพื้นที่ อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือและเสถียรภาพ รวมถึงปรับปรุงคุณภาพไฟฟ้าของระบบไฟฟ้าในพื้นที่ดังกล่าว ในปัจจุบัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการติดตั้งระบบไมโครกริดที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นจุดที่ใต้ที่สุดของประเทศไทย รวมถึงได้มีการวางแผนในการดำเนินการติดตั้งระบบไมโครกริดบนพื้นที่ของเกาะพะลวย จังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วย ต่อไปเรามาดูกันว่าระบบไมโครกริดมีส่วนประกอบอะไรกันบ้าง โดยทั่วไประบบไมโครกริดประกอบด้วยส่วนประกอบหลักๆ สี่ ส่วน ได้แก่ หนึ่ง ระบบผลิตไฟฟ้าขนาดเล็ก สอง ระบบควบคุมไมโครกริด สาม ส่วนต่อเชื่อมกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก สี่ โหลดไฟฟ้า ระบบผลิตไฟฟ้าขนาดเล็ก ระบบผลิตไฟฟ้าทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าขึ้นภายในระบบไมโครกริดเอง เพื่อจ่ายให้กับโหลดไฟฟ้าภายในระบบไมโครกริด โดยทั่วไปแล้วจะเป็นระบบผลิตพลังงานที่มีขนาดเล็กและกระจายอยู่ทั่วไป สำหรับระบบไมโครกริดสมัยใหม่ จะเน้นการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเป็นหลัก เช่น ระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานลม โรงไฟฟ้าชีวมวล หรือก๊าซชีวภาพ โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาดเล็ก เป็นต้น โดยจะใช้ระบบผลิตไฟฟ้าโดยใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล เป็นระบบเสริมเพื่อรักษาเสถียรภาพ ระบบในกรณีที่ระบบผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนไม่เพียงพอ เช่น เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเชื้อเพลิงน้ำมันดีเซล เป็นต้น ทั้งนี้ โดยนิยามแล้วระบบไมโครกริดไม่จำเป็นต้องมีระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเป็นส่วนประกอบก็ได้ ระบบควบคุมไมโครกริดคือระบบบริหารจัดการพลังงานในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่บริหารจัดการผลิตไฟฟ้าและการใช้ไฟฟ้าภายในระบบ นอกจากนี้ในระบบไมโครกริดที่มีระบบกักเก็บพลังงานเป็นส่วนประกอบ ระบบควบคุมไมโครกริดจะทำหน้าที่ควบคุมการชาร์จและการจ่ายไฟจากระบบกักเก็บพลังงานให้เป็นไปอย่างเหมาะสมด้วย หน้าที่หลักของระบบควบคุมไมโครกริดคือการรวบรวมข้อมูลจากส่วนประกอบต่างๆในระบบไมโครกริด จากนั้นจึงประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เพื่อหาจุดที่เหมาะสมที่สุดในการทำงานของระบบไมโครกริดนั้นๆ ภายใต้เงื่อนไขและข้อจำกัดต่างๆ ที่ได้ถูกกำหนดและตั้งค่าไว้ จากนั้นจึงสั่งการและควบคุมการทำงานของส่วนประกอบต่างๆ ภายในระบบเพื่อให้มีการทำงานประสานกันได้เสมือนว่าเป็นระบบเดียวกัน โดยหน้าที่หลักของระบบควบคุมไมโครกริดคือการบริหารจัดการให้เกิดสมดุลระหว่างการผลิตไฟฟ้าและการใช้ไฟฟ้าภายในระบบไมโครกริดเท่าที่จะสามารถทำได้ โดยจะเน้นให้มีการใช้งานพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นภายในระบบให้ได้มากที่สุด และทำหน้าที่ควบคุมการแลกเปลี่ยนไฟฟ้าระหว่างระบบไมโครกริดกับโครงข่ายไฟฟ้าหลักในการแลกเปลี่ยนไฟฟ้าส่วนเกินหรือส่วนขาด ระบบควบคุมไมโครกริดจะทำงานในลักษณะอัตโนมัติหรือกึ่งอัตโนมัติอย่างสอดคล้องกับเงื่อนไขที่ได้ถูกกำหนดไว้ก่อนหน้า รวมถึงการวิเคราะห์และประมวลผลหาแนวทางในการควบคุมระบบให้เกิดการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสมมากที่สุด ทั้งในเชิงเทคนิคความปลอดภัย รวมไปถึงความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ นอกจากนี้ระบบควบคุมของไมโครกริดที่ทันสมัยจะสามารถทำงานร่วมกับระบบพยากรณ์ไฟฟ้าที่ผลิตได้จากพลังงานหมุนเวียน และใช้ผลของการพยากรณ์ดังกล่าวในการบริหารจัดการการผลิตและการใช้ไฟฟ้าภายในระบบไมโครกริด ส่วนเชื่อมต่อกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก ส่วนเชื่อมต่อกับระบบจำหน่ายของระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ควบคุม สั่งการ การเชื่อมต่อหรือการตัดการเชื่อมต่อระหว่างไมโครกริดกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก โดยทั่วไปแล้ว ส่วนเชื่อมต่อจะรับคำสั่งมาจากระบบควบคุมไมโครกริดโดยตรง อย่างไรก็ตาม ในภาวะฉุกเฉิน ส่วนเชื่อมต่อจะสามารถตัดการเชื่อมต่อได้ด้วยตัวเอง อย่างอัตโนมัติ ตามข้อกำหนดการควบคุมที่ถูกตั้งไว้ก่อนหน้า โหลดไฟฟ้า โหลดไฟฟ้า ได้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในระบบไมโครกริด ซึ่งอาจจำแนกได้เป็น ผู้ใช้ไฟฟ้าในภาคบ้านเรือน ภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจอาคารพาณิชย์ ส่วนราชการ เป็นต้น โหลดไฟฟ้าเหล่านี้จะถูกจัดลำดับความสำคัญมาจากมากไปหาน้อยเพื่อให้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของระบบควบคุมไมโครกริด ในกรณีที่ระบบไมโครกริดจำเป็นต้องแยกตัวอิสระออกมาจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก และแหล่งผลิตไฟฟ้าภายในระบบไมโครกริด ไม่สามารถจ่ายไฟฟ้าให้กับโหลดไฟฟ้าทั้งหมดภายในระบบไมโครกริดได้ โหลดไฟฟ้าซึ่งถูกจัดให้มีลำดับความสำคัญต่ำจะถูกตัดการจ่ายไฟฟ้าก่อน หลังจากนั้นโหลดซึ่งมีความสำคัญมากขึ้นในลำดับถัดๆไปก็จะถูกตัดออกจากระบบตามลำดับ ทั้งนี้โหลดที่มีลำดับที่มีความสำคัญมากที่สุดจะได้รับการจ่ายไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องในทุกสภาวะ เช่น โรงพยาบาล ท่าอากาศยาน ฐานทัพที่ตั้งทางการทหาร เป็นต้น ระบบไมโครกริดแต่ละระบบจะมีลักษณะเฉพาะเป็นของตนเอง ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบต่างๆที่มีอยู่ในระบบ นอกจากนี้ ประเภทของผู้ใช้ไฟฟ้า รูปแบบการใช้ไฟฟ้า ประเภท และจำนวนของแหล่งผลิตไฟฟ้าที่มีในระบบก็มีผลให้ระบบไมโครกริดมีลักษณะความสามารถในการทำงานในระดับที่แตกต่างกันออกไป เช่น ระบบไมโครกริดที่มีระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจำนวนมาก และมีระบบกักเก็บพลังงานเป็นส่วนประกอบ เมื่อจำเป็นต้องแยกตัวอิสระจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก ยังจะสามารถโครงการจ่ายไฟฟ้าให้กับโหลดส่วนมากได้ในระบบ ในทางตรงกันข้าม ระบบไมโครกริดที่มีระบบผลิตไฟฟ้าจำกัด และไม่มีระบบกักเก็บพลังงานเป็นส่วนประกอบ จะต้องอาศัยการพึ่งพาระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลักเป็นอย่างมาก ดังนั้น เมื่อระบบไมโครกริดดังกล่าวจำเป็นต้องแยกตัวอิสระจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก จะสามารถโครงการจ่ายไฟฟ้าให้กับบางโหลดที่มีความสำคัญสูงเท่านั้น เป็นต้น ทั้งนี้ เนื่องจากระบบไมโครกริดประกอบด้วย ผู้ใช้ไฟฟ้า และระบบผลิตไฟฟ้าที่กระจายตัวอยู่ทั่วไปในระบบ ดังนั้น ระบบจำหน่ายในระบบไมโครกริดนั้น จึงต้องถูกออกแบบให้กระแสไฟฟ้าไหลได้ในสองทิศทาง ซึ่งตรงกันข้ามกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นการไหลของไฟฟ้าในทิศทางเดียวเท่านั้น คือจากโรงไฟฟ้าไปสู่โหลดไฟฟ้าต่างๆดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าระบบไมโครกริดในภาพรวมอาจทำหน้าที่เป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้าหรือโหลดไฟฟ้าก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานะการทำงานของระบบไมโครกริดและการควบคุมระบบในช่วงเวลาดังกล่าว และสุดท้ายจะกล่าวถึงประโยชน์ของระบบไมโครกริด ประโยชน์ที่เด่นชัดของการนำระบบไมโครกริดมาใช้งาน คือจะสามารถเพิ่มความน่าเชื่อถือได้ทางไฟฟ้าได้ภายในระบบไมโครกริดนั้นๆ โดยเมื่อเกิดปัญหาขัดข้องขึ้นกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก เช่น ฟ้าผ่าสายส่งไฟฟ้า ต้นไม้ล้มพาดเสาไฟฟ้า เป็นต้น ระบบไมโครกริดจะรับรู้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก ระบบควบคุมไมโครกริดจะสั่งการอย่างอัตโนมัติให้กับระบบไมโครกริดทำการแยกตัวเองเป็นอิสระออกมาจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก และเนื่องจากระบบไมโครกริดมีระบบผลิตไฟฟ้าเป็นของตนเอง บางระบบอาจมีระบบกักเก็บพลังงานเป็นส่วนประกอบด้วย หลังจากที่ระบบไมโครกริดแยกตัวออกมาจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก จึงยังสามารถบริหารจัดการให้แหล่งผลิตไฟฟ้า หรือระบบกักเก็บพลังงาน ภายในจ่ายไฟฟ้าให้กับโหลดที่มีความสำคัญสูง ภายในระบบไมโครกริดนั้น เช่น สถานพยาบาล สัญญาณไฟจราจร ได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ ปริมาณและจำนวนโหลดที่ยังคงได้รับการจ่ายไฟฟ้าในขณะที่ระบบไมโครกริดแยกตัวเป็นอิสระออกมานั้น จะขึ้นอยู่กับคุณลักษณะเฉพาะตัวของระบบไมโครกริดนั้นๆ เช่น มีแหล่งผลิตไฟฟ้าภายในระบบมากน้อยเพียงใด ในขณะเดียวกัน ระบบควบคุมไมโครกริดยังสามารถดำเนินการตอบสนองด้านโหลดภายในระบบไมโครกริดอย่างอัตโนมัติ ควบคู่ไปด้วย เพื่อให้ลดหรือเปลี่ยนช่วงเวลาการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าบางส่วนในช่วงเวลาดังกล่าว และรักษาความต้องการไฟฟ้าสูงสุดในระบบไมโครกริดให้อยู่ในระดับที่ระบบผลิตไฟฟ้าภายในระบบไมโครกริดหรือระบบกักเก็บพลังงานยังสามารถจ่ายไฟฟ้ารองรับได้อย่างเพียงพอ หากเปรียบเทียบระบบไฟฟ้าแบบดั้งเดิมกับระบบไฟฟ้าในอนาคตที่ประกอบด้วยระบบสมาร์ทไมโครกริดจำนวนหนึ่ง เมื่อเกิดความขัดข้องขึ้นในระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก หากเป็นระบบไฟฟ้าแบบดั้งเดิมจะไม่สามารถจ่ายไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่นั้นได้ จนกว่าจะสามารถแก้ไขความขัดข้องที่เกิดขึ้นได้เสียก่อน อย่างไรก็ตาม ในกรณีที่มีการนำระบบไมโครกริดมาใช้ ระบบไมโครกริดนั้นจะแยกตัวอิสระออกมาจากโครงข่ายไฟฟ้าหลัก จากนั้นจึงใช้ระบบผลิตไฟฟ้าหรือระบบกักเก็บพลังงานที่มีอยู่ทำการจ่ายไฟฟ้าให้กับโหลดที่มีความสำคัญสูงในระบบไมโครกริดนั้นๆ ดังนั้นผู้ใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในระบบไมโครกริดจะได้รับความน่าเชื่อถือทางไฟฟ้าสูงกว่าผู้ใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้อยู่ในระบบไมโครกริด และประโยชน์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งของการนำระบบไมโครกริดมาใช้งาน คือ การลดการสูญเสียไฟฟ้าในระบบส่งและระบบจำหน่าย แต่เดิมนั้นไฟฟ้าจะถูกผลิตขึ้นมาโดยโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะอยู่ห่างจากผู้ใช้ไฟฟ้ามาก ดังนั้นไฟฟ้าจะต้องถูกส่งผ่านระบบส่งและระบบจำหน่ายเป็นระยะทางไกล ทำให้มีการสูญเสียพลังงานไฟฟ้าส่วนหนึ่งไป ซึ่งในกรณีของระบบไมโครกริดนั้นจะมีระบบผลิตไฟฟ้าอยู่ภายในระบบนั่นคือ ระบบผลิตไฟฟ้าตั้งอยู่ใกล้กับผู้ใช้ไฟฟ้าจึงทำให้ระยะทางของการส่งไฟฟ้าลดน้อยลงมาก ซึ่งส่งผลให้ความสูญเสียในการส่งไฟฟ้าลดลงตามไปด้วย นอกจากนี้การใช้ระบบไมโครกริดที่มากขึ้นจะลดการพึ่งพาและใช้งานระบบส่งและระบบจำหน่ายไฟฟ้าลง ทำให้สามารถชะลอการสร้างหรือขยายระบบส่งระบบจำหน่ายใหม่ได้ ทั้งนี้รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงระบบโครงข่ายไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นตามมาอีกด้วย ทั้งนี้การที่โหลดไฟฟ้าอยู่ใกล้กับการผลิตไฟฟ้าทำให้มีศักยภาพในการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานทางหนึ่งนั้นคือ มีความเป็นไปได้ในการนำความร้อนเหลือทิ้งจากกระบวนการผลิตไฟฟ้ามาจ่ายให้กับโหลดความร้อนในบริเวณใกล้เคียงได้ เช่น จากระบบผลิตไฟฟ้าความร้อนร่วม เป็นต้น นอกจากนี้ระบบสมาร์ทไมโครกริดยังมีส่วนในการสนับสนุนการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าในระบบอีกด้วย